เมนูจัดจานนะฮะเอาแล้วนะครับ ทานที่ไหนกันเอ่ยทานที่ขอบเขื่อน
เนี่ยค่ะปลายสะพานนู่นนะคะ
ปลายสะพานนะ ส้มตำเจ๊เล็ก
เห็นไหมเนี่ยของหนูเหลือแค่นั้นหนูเพิ่งขยับของ
อืม
ทานไหลบัวกันไหมคะ เป็นตะแซ่บอยู่นะคะ
อะไรเป็นแซ่บ
ไหลบัวกับปลาร้านะคุณโจ
อืม
โจเนี่ย อ่ะถ่ายร้านนี้อยู่ประจำเหมือนกันนะกี่บาทเนี่ย
นี่เหรอครับเจ็ดสิบครับ
อ่านะ เพราะว่าน้อยหน่าเคยบอกว่าถ้าว่าจำราคาไม่ค่อยได้
โดนเบิร์กกะโหลกครับ
<laughs> จะไม่ทำเจ็ดสิบบาทให้ชม
ต่อไปยำหมึก ยำปลาหมึก
อ่ะ
อันนาเอ้ยไม่เอาไปให้ลูกค้าล่ะ
อ่าเนี่ยลูกค้ายืนอยู่เนี่ยคุณโจ
อ๋อ
เดี๋ยวคุณลูกค้าเอาไปเอง เอาไปสะพาน
อันนากำลังคิดถึงใครเนาะ
คิดถึง
<laughs>
คิดถึงใครดีนะ พูดออกสื่อได้ไหมนะ
อันนา <laughs>
หลายคน
จริงเหรอ
อ่ะก็เหมือนแม่นะคะนะ
<laughs> โอ้ลูกค้าเจ๊เล็ก
สมัยก่อนแม่ก็คิดถึงคุณโจ
มาเพียบนะฮะ ครับ
คุณดัมมี่ยังอยู่ก็ยังคิดถึงคุณดัมมี่
ครับ
ตอนนี้คิดถึงแต่คุณโจแล้ว
ครับ เอาแล้วทานชนันชนอนชแนลล่ะ
อ่ะไม่หมายความว่าหมายที่พูดถึงนี่หมายความว่าคุณดัมมี่ไม่อยู่ให้คิดถึงแล้วแต่ก็ยังแอบคิดถึงอยู่
อืม ครับ
อันนี้ร้อยยี่สิบบาทนะคะคุณโจ
ร้อยยี่สิบบาท
จ้า
ยำปลาหมึก
นะคะ มะเร็งสุกไข่แดง ดูก่อนนะคะ หนูขออนุญาตให้คุณลูกค้าชมนะคะยำปลาหมึกปลาร้านะคะร้อยยี่สิบค่ะให้ลูกค้าชมยำปูม้าเจ็ดสิบบาทค่ะ อ่ะถอยกลับมาได้แล้วอ๋อลูกค้า ไม่รู้ว่าจะถ่ายค่ะ ไปลูกดูแล กุ้งสุก คุณโจหนูจะมาเล่าอะไรให้ฟัง
ครับ
มีลูกค้าไปติดอยู่ในคลิปที่สั่งหากระจายเลยอ่ะ
อืม
คุณลูกค้าท่านนี้ไม่ได้รู้จักหนูทาง YouTube นะ
ครับ
เดี๋ยวนี้สมัยใหม่รุ่นคุณอาเลยนะคะติดรู้จักหนูทาง TikTok
จริงเหรอ
เอาดิ
โอ้โห
เอาดิให้ให้รู้ซะบ้างนะ สมัยนี้
แล้วใครไปลงไว้อะ
ก็น้อยหนาลงหาดพันสองไว้อะค่ะคุณโจ
อ๋อเหรอ ครับ
ที่มือหนูนี่ร้อยสี่สิบนะคะ
อืม
แล้วหนูไม่พูดเล่นนะคะยอดดู พอพออยู่ค่ะ
อ๋อ อันนี้มุกเก่าหรือเปล่าที่ว่าจะถึงร้านอะไรนั่นน่ะ
ส่วน หาอะไรนะ
<laughs> ขาดอยู่เก้าแสนกว่า อะไรจะถึงร้านนั้นหรือเปล่า
อ๋อ
<laughs> มุกเก่ามาแล้วนะ
ไม่มุกเก่า
มุกเก่า
นะเดี๋ยวก่อนลุงโจกลับบ้านเดี๋ยวแม่ให้น้อยหนาโชว์
<laughs>
นะจริงๆ
เกือบล้านวิว
อันนั้นก็ไม่อยากจะเอ่ยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแต่งจานเป็นขนมจีนหน่อยนะคะ แต่ในเซตของคุณป้าแว่นเนี่ย มีอยู่แล้วคือไข่แดงนะคะ ค่ะเดี๋ยวคุณลูกค้าถ่ายรูปอันนี้ก็จะสวยนะคะถ้ารอ อันนี้คือทะเลสุกไข่แดงร้อยสี่สิบบาท นะคะ
มีอันไหนใส่ปลาร้าไหมจ๊ะ ปลาร้าอันเดียวเหรอคะ
ชีวิตของคุณโจนะคะ
ครับ
นะต้องย่องย่องมาถึงจะได้คลิปดีๆใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวอยู่อีกครกเดียวยำกั้ง
เออมีกั้งด้วยเหรอ
มีค่ะ
อ้าว มาไงอะ
ไม่หรอกเรามันไม่ค่อยเป็นคนสำคัญไม่มีใครก็ไปถ่ายในตู้เราหรอกเดี๋ยวนี้
<laughs>
เขามาสนใจถ่ายถ่ายแล้วก็กลับบ้านไป
เอ๊ะ แต่ถ่ายแล้วกลับบ้าน
ค่ะอันนี้นะคะ
อันนี้อะไรเนี่ย
อ๋อโทษนะคะถือแล้วกลัวหล่นใช่ไหมคะ เดี๋ยว
ไม่โหลดมันเหนียว
ไม่ลูกค้ากลัวถือไปปลายสะพานแล้วหล่นนะ
อ่า
เดี๋ยวย้ายที่เอาเอาเอาเข้ามุมนั้น ลืมลืมลืม หนูลืมนึกไป คนถือนี่ก็ต้องรุนแรงพออยู่ ดูให้ดีนะคะคุณโจ
อืม
แล้วก็ยังไม่ได้เสร็จนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหั่นเดี๋ยวหนูเอากลับไปให้นะ ถูกใจไหมคะ
อืม
คุณจอกี่บาทพูดละสามรอบแล้วค่ะ
อันนี้ ร้อยสี่สิบบาท
ถ้า ถูกต้องนะคะ โอเคไหมพอไหม
ร้อยสี่สิบบาทครับผมโอเค
ไปนะ ไม่ให้ถ่ายก็หน่อยอีกก็
อืม <laughs>
กั้งปกติหนูจับเจ็ดสิบทานหลายท่านอยากจะเอาเจ็ดสิบหรือร้อยก็ตามใจค่ะ จ้านะ ได้ค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะพี่โป
อ่า ตกใจหมดเลย
ทราบรู้อยู่แล้วว่าหนูจะกะลีกะลานกว่านี้ค่ะ นี่ไม่รีบหนักนะคะ แต่นั่นหนูจะหา ของจัดจานให้ลูกค้า จานสุดท้ายแล้ว นาลูกคิดตังค์เลยลูกแม่จะบอก อ่ายำกั้งร้อย ปูม้าเจ็ดสิบ ทะเลสุกไข่แดงร้อยสี่ หมึกไข่ร้อยยี่ แค่นั้นแหละน้อยน่า จ๋า สี่ใบค่ะไม่นานค่ะแป๊บเดียวแล้วค่ะ จ๋า น้อยนาคิดแล้วค่ะ คุณลูกค้าเจ๊เล็กเป็นคนทำงานไวค่ะเจ๊เล็กยังเรื่อยๆเองนะคะถ้ามีมาบี้หัวใจบี้หัวใจนะคะ ยำสามครกไม่ถึงสามนาทีด้วยซ้ำค่ะ
อืมกั้งกั้งกั้ง อู้เพิ่งเคยเห็นในรอบหลายปีไม่
นี่มือเจ๊เล็กคุณลูกค้าสั่งยำกั้งนะคะ
กั้ง
หนึ่งร้อยบาท
โอ้ ในรอบกี่ปีไม่เห็นกั้งเนี่ย
เดี๋ยวแม่คิดให้ส่งมา
ยำกั้งนะยำกั้งนะครับ
กั้งร้อยหมึกไข่ร้อยยี่ทะเลสุกไข่แดงร้อยสี่ปูม้าเจ็ด อ่าร้อยสี่สองสี่สามหกสามหกสี่สามศูนย์ค่ะ นะคะทั้งหมดนี้สี่ร้อยกว่าบาทค่ะ เนี่ยคุณโจ
อืม
ป้าแว่นอันนี้ครอบครัวทั้งหมดไหมคะ ครอบครอบครัวทั้งหมด จ้ะ ว่าครอบครัวทั้งหมดเลย จ้ะ มากันเยอะมาก จ้ะ เดี๋ยวนะเปิด
พี่ชื่ออะไรคะ
คุณลูกค้าร้านหนูถ้าใครไม่อยากให้หนูเหมาหมูปลาร้าแจกมายืนร้านหนู
อืม <laughs>
<laughs> ร้านป้าแมวเหมือนกัน <laughs> ถูกใจไหมคุณโจ
ครับ
ได้สิคะ
อันนี้ปูม้ากุ้ง ปูม้าสดกุ้งสุกหนึ่งร้อยถ้าใส่กั้งด้วยเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบลูก เจ็ด อืม นะคะ เราไม่เอาแต่เงินคุณได้ไปคุณก็ต้องเห็นแล้วเบื่อเรา <laughs> พอถูกใจไหมคะ คุณลุง หนูจะขออนุญาตคุณลุงไปได้ยังคะ
ยำกั้ง โอเคได้ครับ
นะคะ
ยำกั้งนะฮะ
อ่า
โอ้โห ยำกั้งนะครับ
ไปแล้วนะคะ ขออนุญาตบ้านป้าแว่นรับ
ไปเลยครับ ไปเลย
แล้วใครจะมารับขอ้งแถมคือขนมจีนมาหาหนู
โอ ยำกั้งนะฮะ
ไป
ลูกค้าสั่งพิเศษเลยนะฮะ ยำกั้ง
นะ
โอ้ นี่ร้อยหนึ่งเนาะ หนึ่งร้อยบาทนะฮะ
ร้อยเดียวค่ะไม่ใช่ร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ถ้าร้อยหนึ่งมันจะร้อยเอ็ดนะคะ
โอเคครับ นี่สั่งกันคนละจานละจานถือไปเลยครับ ไปกินริมเขื่อน ไปกินริมเขื่อน
หนูบอกให้ ถ้าใครมองปุ๊บพูดเลยค่ะร้านเจเล็กร้านเจเล็ก ถ้าใครมาแล้วบอกว่าคุณพี่แนะนำมานะเดี๋ยวแถมให้อีก ชอบเอง ทานให้อร่อย ร้านเจเล็ก อันนี้ร้อยห้าสิบบาทใส่จานอีกแหละนะ
นี่ครับ เมนูอะไรครับ
อ่าปูม้ากุ้งสดกั้ง
โอ้ยกั้งด้วยเออวันนี้มีพิเศษเมนูกั้งนะครับ ร้านส้มตำเจ๊เล็ก
อ๋อโอเคโอเคขอโทษเลย
ใส่จานเหรอ
ปูม้าสดนะลูกนะจ้ะ
ใส่จานเหรอ
ใช่ลุง
อ๋อ
ทีแรกลูกค้าจะไม่ใส่จานเราเรากลับขอร้องให้ใส่จาน
แกจะกินนี่
เพราะเราจะให้คุณโจอ่ะ
รีวิว
ได้ภาพใช่ค่ะ
อ๋อ คนสั่งสวยด้วยนะ
ภรรยา
<laughs>
คุณลูกคุณโจชมลูกค้าค่ะ
ครับ
มากับเมียกล้าดี
อ้าวก็เขาสวยอ่ะ
นะ
หน้าตาดี
อ่ะอ่ะลูกพิม
ชอบพูดความจริง
คุณสุนิจโจเนี่ยเจ๊เล็กขอพูดในช่องนี้แหละนะคะ
ครับ
ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่อยู่เป็นลูกนะ
ครับ
น่ารักจะตาย ไหนอะนาสั่งน้ำให้คุณโจยัง
น้ำกล้วยเฮก
อะไรคุณโจ
สวัสดีครับ สั่งได้นะครับ
ส่วนอะไร
น้ำกล้วยเฮก
สวยเลย
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยขาแมงไดเลยอะ
ขาแมงดามีไหมวันนี้ไม่มีอ่ะ
โอ้โห
มีเหรอ หมดไปแล้ว
ใครในช่องนะช่วยจัดการคุณสุนิจโจให้หน่อยดิคะหน้าตู้อะนะ
<laughs> Thank you three time น้อยหนา Thank you three time น้อยหนา
ไม่ใช่ thank you teacher
<laughs> นี่ น้ำกล้วยเฮกเก้งหัวมาแล้วจ้า ขอบคุณเจ๊เล็กด้วยครับ
ดูกันนะคะ
กั้งอีกแล้ว กั้งนี่ไม่ได้มีกินบ่อยๆนะ ก็เป็นบางช่วงนะฮะ ถ้าช่วงไหนสวยๆเจ๊เล็กจะเอามาขายนะ
อันนี้มันเป็นอย่างนี้คุณโจที่ได้กั้งมาแล้วไว้ใจได้เนี่ย
ครับ
ถึงหนูไม่มีเวลาไปหา แต่ว่าเนี้ยเป็นเพื่อนที่ทำงานเก่าอ่ะ
อ๋อ
คุณพ่อเขามีเรือ คุณพ่อเขาออกเรือ
ออกเรือเองเลย
ใช่
โอ้ตัดทิ้งทั้งหมดเลย
แล้ว ไม่แล้วน้องเขาโพสต์ขาย
<laughs> ครับ
หนูก็เลยสั่งเขามา
อันนี้กั้งประจวบเลยนะ
นี่แหละบ้านเราเนี่ยแหละค่ะนะ
กั้งแถวนี้เลย เออ
อ่าถ้ากั้งมาลิจะตัวเท่าแขนหนูไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่
นะ หนูว่าเป็นแฟนคลับคุณโจ
ครับ
นะฮะถามมาสิคะว่าเมื่อวานคุณโจอยู่ที่ไหนอยู่กับใครเจ๊เล็กทราบหมดนะฮะ เจ๊เล็กก็ชอบทาน
<laughs> อ๋อ
อะไรนะเผือกเป็นอาหาร
แอบส่องใช่ไหม <laughs> ทานเผือกเป็นอาหาร
จะให้ตัว เราชอบเอามาเอาใจหวังว่าเอากำไรแบบว่าให้ ให้รวยเลยอ่ะไม่หรอกนะ
ให้อีก เพิ่มให้อีก
กำไรใครก็อยากได้นะ แต่ก็อยากให้ลูกค้าแบบ happy จอดู
ครับ
ไปละ
ใส่จานก่อนสิ
ไหนอะ
แต่งจานก่อน
ได้ อ๋ออันนี้จานนี้
อืม เพิ่มเผ็ดอีกไหมแถมให้ฟรีเผ็ดเผ็ด
ไม่ต้อง
ฮะ ดีเหรอเอาพอแล้ว อันร้านนี้ก็ไม่ห่วงพริก
หนูเจ๊เล็กมีวิธีแนะนำถ้าหนูจะไม่ให้
อืม
คุณโจยุ่งกับหนูหนูบอกว่าลุงไม่เป็นไรค่ะคุณลุง
<laughs> ผมไม่ต้องยุ่งใช่ไหม
คุณปอมมาเหรอคะ คุณปอมใช่ไหมคะคุณปอมขออีกสักห้านาที เดี๋ยวน้องไม้นะลูกโอเคแล้วก็คุณปอมต่อจ้ะ
มาแล้วมาแล้วมาดูกันนะครับเดี๋ยวก็ดูตอนเทนะครับ เยอะมาก ร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ
กั้ง
คุณลูกค้าสั่งแบบนี้ได้นะคะ สวัสดีค่ะลูก เจ๊เล็กไม่มีหน้าไม้หลังไม้นะลูกนะ
อืม อืม
น้องแจงสวัสดีค่ะลูก เสร็จแล้วลูกจ๋า นายแม่แยกแล้วใส่น้ำแข็งให้หนูเลย จ้ะโชคดีนะลูก แม่ใส่น้ำแข็งแล้วสบายเลยนะ ไปนะคะ น่าดูแลปลาจอบไว้ข้างหอยแข็งไปลูก
เยอะเลย เต็มจานเลยครับ
อยากได้แบบนี้ก็ได้นะคะ
ร้อยห้าสิบบาท
น้องไม้ เผ็ดหวานยำเลยหรือแยกน้ำลูก จ้า คุณลูกค้าเชื่อไหมคะถ้าสามไข่ห้าไข่เนี่ย สุดค่ะห้าร้อยอ่ะนะคะ
อืม
อันนั้นหนึ่งห้าศูนย์ค่ะ อันนี้ปูม้าสดกุ้งสุกแล้วก็ก็ก็กั้งค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล็กแนะนำคุณลูกค้าอยู่ตรงนี้แหละนะ แป๊บหนึ่ง เผ็ดหวานแยกน้ำ น้องไม้แปดสิบบาทลูกจ๋า ได้ค่ะ จ้า เดี๋ยวเก็บอ่าอะไรนะ
ขายดีมากๆนะครับร้านส้มตำยำเจ๊เล็กนะฮะขอบคุณที่ติดตามชมครับในโจโต้
คุณปอมแล้วก็คุณเกดนะคะ
channel YouTube ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ ขอให้ขายเฮงๆรวยๆนะจ๊ะสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีคุณโจมีจัดจานอีกแล้ว
นี่จัดจานหน่อย
ลูกค้าสั่งสามไข่ห้าร้อยแมงดาตัวหนึ่งน้องเกด
สามไข่ห้าร้อย อ๋อครับ
เนี่ยเดี๋ยวทำคุณ